นนทบุรีเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ระเบิดศึกกีฬานักเรียน อปท ครั้งที่ สามสิบเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ประกาศความพร้อมจัดศึกกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ สามสิบเก้า รอบคัดเลือกระดับภาคกลาง นนทบุรีเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ อย่างยิ่งใหญ่ ชิงชัย สิบเอ็ด ชนิดกีฬาและ สอง กีฬาสาธิต ระดมสนามแข่งกว่า หนึ่งร้อย สนาม พร้อมรองรับทัพนักกีฬาทั่วภาคกลางที่เข้าร่วมชิงชัยระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้
จังหวัดนนทบุรีได้รับการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้เป็นเจ้าภาพ ในการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับประเทศนะครับรอบคัดเลือกในระดับภาคกลางครั้งที่ สามสิบเก้า หรือนนทบุรีเกมนะครับซึ่งเรากำหนดจัดในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลา สิบ วัน ซึ่งมีการแข่งขันกีฬาทั้งประเภทหลักและกีฬาสาธิต ในส่วนของกีฬาหลักก็จะมี สิบเอ็ด ประเภทนะครับซึ่งได้แก่ฟุตบอล ฟุตซอลนะครับเซปักตะกร้อ วอลเลย์บอลในร่ม วอลเลย์บอลชายหาด นะครับ เอ่อรวมไปถึงเปตอง เทเบิลเทนนิส หมากฮอสหมากรุก กีฬาสาธิตก็ได้แก่นะครับจักรยานขาไถแล้วก็อีสปอร์ตซึ่ง เราได้มีการจัดการแข่งขัน นะครับโดยเราได้เตรียมความพร้อมในเรื่องสถานที่เปิดสถานที่จัดการแข่งขันนะครับโดยใช้สนามกีฬาทั้งของในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเองและก็ของทั้งภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัด นะครับซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ นักกีฬาที่เดินทางเข้ามาแข่งขันในครั้งนี้นะครับซึ่งหวัง ซึ่งจังหวัดนนทบุรีเองก็มีความตั้งใจแล้วก็มีความตระหนักนะในเรื่องการให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายของนักเรียนนักและเยาวชนนักศึกษานะครับโดยเฉพาะที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีมาตรฐานทางด้านการกีฬาที่เป็นสากลเพื่อที่จะให้เด็กนะครับมีสุขภาพแข็งแรงมีความรักความสามัคคีอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักในของการจัดการแข่งขันนะครับกีฬา นักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกในระดับในระดับภาคกลางนะครับ ครั้งที่ สามสิบเก้า ในครั้งนี้ครับ ก็ต้องเรียนว่านะครับเรามีสถานที่เปิดการแข่งขันนะครับ คือนนทบุรีสเตเดียมนะครับ แล้วก็ยังมีหลายๆสถานที่ซึ่งมีการเตรียมพร้อมความพร้อมเป็นอย่างดี ซึ่งนั่นรวมถึงสถานที่พักของผู้ฝึกสอนนักกีฬา แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับ รวมไปถึงในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการจราจรต่างๆ ได้มีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ฝึกสอนนักกีฬาที่จะเดินทางเข้ามาแข่งขันในครั้งนี้มากกว่า ห้าพัน คนครับ นักกีฬานะครับในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ประมาณ ห้าพัน คนนะ ซึ่งก็ต้องเรียนว่าอย่างที่เรียนในตอนต้นทางจังหวัดนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับในในส่วนของจังหวัดนนทบุรีเราให้ความสำคัญนะครับกับในเรื่องการกีฬา เพราะจะทำให้เด็กนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความรักความสามัคคี มีวินัยนะครับ แล้วก็จะมีคุณธรรม ซึ่งอันนี้เป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่นะครับทางจังหวัดนะครับ เอ่อ เราคาดหวัง แล้วก็จะมีการพัฒนาต่อยอดนะครับในเรื่องกีฬาให้มีความหลากหลาย แล้วก็เป็นเป็นที่สนใจนะครับของไม่ว่าจะเป็นทั้งประชาชนเยาวชนนักเรียนนักศึกษาของจังหวัดนนทบุรีได้หันมาเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายครับ
ครับในส่วนความพร้อมของสนามอย่างที่ท่านผู้ว่าได้กราบเรียนแล้วนะครับ นอกจากนนทบุรีสเตเดียมแห่งนี้แล้วนะครับ เรายังมีสนามของบรรดาในเครือข่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทั้งเทศบาลนครนนทบุรีก็ดี ทั้งเทศบาลไทรน้อยก็ดี รวมทั้งสนามกีฬาตามโรงเรียนต่างๆนะครับ ซึ่งเราได้เตรียมความพร้อมอย่างเรียบร้อย รวมทั้งสนามกีฬาของเอกชนด้วยนะครับ และในการดูแลต้อนรับนะครับ เรายังมีโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก สามสิบ แห่ง ซึ่งพร้อมที่จะเป็นที่พักของนักกีฬาและครูฝึกสอนนะครับ ให้กับลูกๆนักเรียนภาคกลางที่จะร่วมแข่งขันในครั้งนี้ทั้ง เจ็ดสิบสี่ แห่งนะครับ เรามีความพร้อมครับ
อ๋อครับ อ่า งานงานการจัดงานกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นนักเรียนระดับภาคกลางในครั้งนี้เนี่ย มีเป้าหมายหลักเลยคือต้องการให้นักเรียนนะครับของท้องถิ่นในภาคกลางเนี่ยมีมาตรฐานที่ ที่ที่ดีนะครับ มีจิตใจเป็นนักกีฬา แล้วก็เมื่อผ่านรอบคัดเลือกระดับภาคกลางแล้วนะครับ จะส่งต่อยอดไปสู่การแข่งขันระดับประเทศครับ ซึ่งจะมีการแข่งขันที่สุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพนะครับ ในต้นปี ในในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ซึ่งก็ ก็หวังว่า กีฬาของเด็กนักเรียนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีการพัฒนาขึ้น แล้วก็ จะกลายเป็นตัวแทนของของจังหวัดของเขต แล้วก็ของประเทศชาติต่อไปครับ
ครับก็ ก็ขอขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งผู้ฝึกสอนและก็นักกีฬาที่จะมาเข้าการแข่งขันนะครับ กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แห่งระดับประเทศนะครับรอบคัดเลือกภาคกลางครั้งที่สามสิบเก้าในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้มีความ มุ่งมั่นมีความตั้งใจในการที่จะเข้า รับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเพื่อประโยชน์ของตนเองครอบครัวสังคมและก็ประเทศชาติเพราะว่าทุกคนนะครับที่ได้มีการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี แน่นอนนะครับก็จะทำให้เด็กของเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีวินัยมีความรักมีความสามัคคีแล้วก็จะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับนะครับ เด็กๆเยาวชนในพื้นที่ของ ภาคกลางนะครับและหมายรวมถึงทั้งประเทศ แล้วก็เรียนยืนยันว่าทางจังหวัดนนทบุรีนะครับได้บูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการเตรียมความพร้อมรองรับ นะครับนักกีฬาที่จะเดินทางเข้ามาแข่งขันในครั้งนี้นะครับในทุกๆมิติเราได้มีการอำนวยความสะดวกนะครับอย่างพร้อมเพรียง แล้วก็จะเป็นการที่นักกีฬานะครับในครั้งนี้เนี่ยจะได้มามีโอกาสเยี่ยมชมเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดนนทบุรีซึ่งมีหลายแห่งเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะได้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีควบคู่กันไปด้วยครับ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว